ไปค่ะ วันนี้จะพาชมวัดแม่ศิริพรนะคะ นี่นะคะบริเวณวัด อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า บุญบารมีมากเลยนะคะ เป็นเราจะลงไปเจดีย์กลางน้ำแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ข้างบนจะเป็นศาลาวัดให้ทำบุญนะคะ อันนี้ดูสิคะ งดงามมากเลยค่ะ นี่ยังไม่รวมประตูตั้งแต่ทางเข้านะคะ แม่นางกำลังสร้างนะคะ นี่ เห็นท่านผู้มีจิตศรัทธาหลายท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมสร้าง